这一生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王。这一世我爱得好伤，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为你舍江山，为你卸铠甲。愿牵你的手，陪你到青丝变白发。那孤傲的背影掩不住紧锁的眉，芳香的疑问止不住风干的泪。不羁的岁月，诉不完思念如水。自问来世路，走不尽爱的轮回。上满天落花，如你笑颜相随。
เจ้าคิดจะจากข้าไปอีกเหรอ
ข้าไม่อยากทำ แต่ข้าไม่มีทางเลือก ท่านยังเป็นชูเป่ยเจีย ท่านยังเป็นเจิ้นเป่ยอ๋องแห่งแคว้นจิ้น ตราบใดที่ข้ายังอยู่ ข้ารังแต่จะเป็นจุดอ่อนของท่าน
ข้าเป็นแค่สามีที่คิดถึงภรรยา เป็นแค่บุรุษที่อยู่อย่างเจ็บปวดไม่มีเจ้าข้าก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
พวกเขาอยู่ข้างใน ตอนนี้หยางเฟิ่งไม่ค่อยสบาย เขาขอเข้าไปดูก่อน
เจ้ามีอะไรอยากจะบอกกับข้าไหม
แล้วท่านมีอะไรจะถามข้าไหม
มี มากมาย ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ไม่รู้จะเอ่ยปากยังไง
ทุกเรื่องที่ท่านอยากรู้ข้าจะบอกท่านทั้งหมด หยางเฟิง หยางเฟิง
พิงถิง พอรู้ว่าเจ้าจะได้พบกับชูเป่ยเจียข้ารู้สึกซาบซึ้งมาก เจ้าจากไปก็เพื่อเขา เขาก็รอคอยเพียงแต่เจ้า โลกวุ่นวายยากจะมีคนรัก อย่าทรมานกันอีกเลย อย่ารอให้ความตายมาพรากจากกันแล้วจึงมานั่งเสียใจ แม่นางเยี่ยนสิบสามพูดถูก อานัสสวรรค์ เจ้าและชูเป่ยเจียไม่ได้ถูกกำหนดให้ใช้ชีวิตกลางป่าเขา เหอเสียโหดร้ายเป็นภัยทั่วล่ามีเพียงเจ้าสองคนที่ต่อกรกับเขาได้ พวกเจ้าจำเป็นต้องออกจากเขามาร่วมมือกัน ด้วยเหตุนี้ ข้ากับแม่นางเยี่ยนจึงได้พาพวกเด็กๆเดินทางมาก่อน พวกเจ้าจงวางใจออกไปทำเรื่องที่สมควรเมื่อเหตุการณ์สงบเราจะกลับมาอยู่พร้อมหน้ากันไม่ต้องห่วง
ข้าเข้าไปได้ไหม เป็นอะไรไป
ไม่มีอะไรหรอก หยางเฟิงกับแม่นางสิบสามเพิ่งจากไป นั่งก่อนสิ
ที่แท้เป็นสิบสามนี่เอง แม่นางสิบสามเป็นคนมีน้ำใจ นางเป็นบุตรีของนายทหารที่ประจำอยู่ชายแดนปลายหลิน บ้านของนางถูกโจรปล้นนางถูกขายมาที่แคว้นเหลียง หลังจากที่ข้าช่วยนางนางก็ติดตามข้ามาตลอด นางดูเหมือนอ่อนแอ แต่นางเก่งกาจกว่าชายหนุ่มกำยำซะอีก นางมีความสามารถที่สุดในบรรดา เพื่อนๆ
ทำไมท่านต้องอธิบายอะไรมากมายนะ
ข้ากลัวว่าเจ้าจะเข้าใจผิด
ข้าจะเข้าใจผิดเรื่องอะไร อ่ะดึกมากแล้วท่านคงจะหิวข้าจะไปทำอะไรให้ท่านทานก่อนนะ อร่อยไหม
อืม เจ้า ตอนนี้ ยังอยู่คนเดียวหรือเปล่า
เปล่า
<laughs> นั่นน่ะสินะ ผู้หญิงที่เพียบพร้อมเช่นนี้ ข้าเข้าใจแล้ว รสชาติบะหมี่ชามนี้ ชูเปยเจีย คงลืมได้ยาก
เขาชื่อฉางเซี่ยว สามขวบแล้ว แซ่ฉู เห็นท่านอดกลั้นมาตลอดทางกว่าจะถามออกมาได้ ข้าให้กำเนิดบุตรชายของท่าน เขาเชื่อฟังน่ารัก ช่างเอาใจ นอกจากเขาข้าก็ไม่มีชายอื่นอีก
ไปพิงถิง มีเพียงเจ้าที่รู้วิธีจัดการข้า
อย่าปล่อยให้ข้าหนีไปอีกนะ ไม่สิ ต้องเป็นพวกเราแม่ลูก ข้ากับช้างเซี่ยว
เชื่อใจข้า ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าหนีไปอีก อืม
<laughs>
ต่อให้ไปไกลสุดล่าฟ้าเขียว ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าจากไปอีก
ข้าเชื่อท่าน
พิงถิง
เออ เออ
เจ้าจะไปไหน
ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น
ดีเหลือเกิน อยู่ข้างกายข้า อยู่เช่นนี้ไปก่อน
ข้ารู้สึกราวกับตอนนี้กำลังฝันไป
หากว่านี่เป็นแค่ความฝัน ข้าอยากให้ความฝันนี้ยาวนานอีกหน่อย
ไปเจีย
หืม
ไปเจีย
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่อยากเรียกชื่อท่านเท่านั้นเอง ต่อไปทุกวันตอนเช้าข้าจะเรียกชื่อท่านเช่นนี้
เจ้าพูดแล้วนะ ว่าทุกวัน ดีจัง ต่อไปพวกเราก็จะไม่พรากจากกันอีก
ลุกขึ้นมาอย่าทำอะไรกันเลย
มันเอามาจ่อด้วยเอาของมาจ่อ
อาวุธครบมือเลย
นั่นน่ะสิ
ยอมแล้วอ่ะ
ขอเอานายท่านนายท่านนายท่านพวกเราเหลืออยู่แค่นี้ท่านปล่อยพวกเราไปเถอะนายท่านโถนายท่าน
บอกไอ้ปล่อย
นายท่านโถนายท่าน นายท่าน นายท่านนายท่านนายท่านครับบ้านครับไม่มีใครเป็นทหารเราเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาไม่มีความแค้นกับปายหลันเลยนายท่านครับไม่มีท้องแก่ใกล้คลอดขอร้องท่านปล่อยพวกเราไปเถอะปล่อยเราไปเถอะนายท่านครับ นายท่าน นายท่านโปรดเมตตาเราด้วยปล่อยเราไปเถิดนายท่าน
รู้ไหมทำไมข้าปล่อยพวกเจ้าไม่ได้
นายท่าน
เจ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ใช่ทหารเจ้าไม่ผิดแต่โลกนั้นวุ่นวาย ถ้าจะโทษแล้วก็ก็ต้องโทษตัวเองที่พวกเจ้านั้นเกิดมาผิดที่
ทำไมอย่างนั้น
อ๋อข้าเจ็บโอ้ย
นายท่าน อ้าว เฮ้ยโอ้ กรรมต้องสนองเจ้า
ปากดีนี่นะ
แม่นางสิบสามช่างรอบคอบนักแม้แต่เสื้อเกราะยังเตรียมไว้ให้ท่าน นางดีต่อท่านเพียงนี้ท่านไม่เคยมีใจให้นางบ้างเลยเหรอ
ถ้าบอกว่าไม่เจ้าเชื่อไหม ทำไม เจ้าโกรธเหรอ ข้าแค่ล้อเล่น
ข้าโกรธท่านที่ไหนกันล่ะ ข้าแค่โกรธตัวเอง ที่คิดกับท่านแล้วก็แม่นางสิบสามเช่นนั้น โง่เขลายิ่งนัก
ใครว่าเจ้าโง่ หลายปีมาเนี่ย เจ้าใช้สองมือของเจ้า สร้างป่าบวยขึ้นมาดังปาฏิหาริย์ สุราดอกบวยที่เจ้าหมัก หอมหวานนุ่มลิ้นเป็นที่เลื่องลือ เจ้าเปลี่ยนหมู่บ้านยากจนให้อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งทั้งแดนเหนือ ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าเลี้ยงดูฉางเซี่ยวของเราให้เติบโตมาอย่างปลอดภัย เจ้ารู้ไหม เจ้ามีพลังทำให้คนมีความสุข ข้าอิจฉาชาวบ้านพวกนั้น อิจฉาหยางเฟิ่งกับเจอยิน อิจฉาแม้กระทั่งฉางเซี่ยวของเรา นับจากวันนี้ไป ข้าจะดื่มด่ำความสุขที่เป็นของข้า
ไม่เจอกันสามปีถ้ามีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆขึ้นเยอะเชียว อืม ผอมลงหรือเปล่าเสื้อเกราะใส่ไม่พอดีตัวเลยอะ
ไม่พอดี งั้นข้าไม่ใส่
พูดเป็นเล่นไปได้
ข้าไม่ได้พูดเล่น ตั้งแต่ข้าได้พบเจ้าคราวนี้ สิ่งที่ข้าคิดมีเพียงอย่างเดียวสิ่งที่ข้าทำตอนนี้หรืออนาคตข้างหน้าล้วนไม่สำคัญแล้ว สิ่งเดียวที่สำคัญมีเพียงเจ้า เสื้อเกราะนี้ ถ้าเจ้าไม่ชอบข้าจะถอดมันซะ
อะ ผู้หญิงทุกคนส่งสามีไปรบล้วนหวังว่าจะให้สามีไม่ต้องสวมเสื้อเกราะไม่ต้องออกไปรบ แต่ไม่ใช่สามีทุกคนจะพูดว่า ถ้าเจ้าไม่ชอบข้าจะถอดมันออก ได้พบท่านอีกครั้งและได้ยินท่านพูดเช่นนี้ ข้าก็พอใจมากแล้ว
ดี งั้นเจ้าออกไปรบกับข้าดีไหม หืม เพิ่งพูดไปหยกๆว่าจะไม่แยกจากกันอีกไง
แต่ตอนนี้ต้าจิ้นตกอยู่ในอันตราย เคยเสียบุกเข้าเมืองหลวงแล้ว นั่นเป็นที่ที่ท่านเติบโต ตอนนี้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ส่วนข้า กับขุนนางและก็ราษฎรแคว้นจิ้นต่างเคลือบแคลงใจต่อกัน ถ้าหากข้าไปออกรบกับท่าน อาจทำลายชื่อเสียงของเจิ้นเป่ยอ๋อง ขัดขวางการกอบกู้แผ่นดินของท่าน หลายปีนี้ ท่านอาศัยอยู่ที่ชายแดนจิ้นเหลียงไม่ใช่เพื่อการรวบรวมกำลังปกป้องแคว้นจิ้นเหรอ หากแผนของท่านต้องผิดพลาดเพราะข้าเช่น
เวลาเจ้าไม่พูดจะน่ารักกว่านะ จากวันนี้ไป เก็บเรื่องแผ่นดินแว่นแคว้นไว้ลืมความฉลาดของเจ้าซะ ตั้งใจ เป็นผู้หญิงของข้าก็พอ